นิดเดียวเองนะ มันสอนร้านนะ
เม็ดเดียวอะไรพี่กดเลย มันมันไม่เม็ดเดียวนะพี่กด
จัด ให้สักดอกสามดอกดิ
ลงทำมันลง
จัดดิจัดดิ
ติดเป็นที่อะไร
อย่าอย่านะตัวเองไม่เอาไม่เอาตัวเองไม่เอา
โอ้ย
อ้าย
เล่น
ทำไมเอาตัวผู้ชายมา
มันก็ได้เปลี่ยนผู้หญิงอ่ะ
คือนี้ ก็ไม่ขายไม่ได้จะต้องมา ซึ่งจัดมันเป็นคืน อืมอืมมันกูกินไม่ได้ไม่ขาด อุ้ย เออกระบวก
อืมยังยังมีโดนของ
เสื้อขาวเจ็บเสื้อขาวเจ็บเลย
โอ้ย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 อีเหี้ยเอ้ยกูไม่ทันไม่ได้ทำอะไรเลยกูแล้ว
มันจะตีลังกา
ยิงไม่ทุกยิง
โอ้หัวจังๆเลย
โอ้
มาดูครับคิว
ย สองตัวเองสามตัวเอง
คิว เดี๋ยวขอ
จะเป็นลม
เป็นลมได้ไง
อุ้ยเรียบร้อย
อุ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยคนนี้ช่วยคนนี้ช่วยคนนี้ ไหม อะไรคะน้อง ไหม อุ้ย
ล้มมาล้มอีกแล้ว
อุ้ย ลองด้วยนะ เข้าไปซ้ำให้หน่อยดิ โอเค
น้องล้มมา
ดาว
เฮ้ยไม่ไม่ช่วยด้วย
ดีใจ
นี่ตะปอน แต่งตัวเหมือนตะปอนเลย
เฮ้ยพี่ดาวอีกหนึ่งแล้วดาวอีกหนึ่งแล้ว
เออพี่ไอตัวเอง
เดี๋ยวลอยให้เลย
ไอตัวทั้งหมดละ นี่ไง
โอ้ยิงมันมันเจ็บเดี๋ยวไอ้นั่นน่ะไม่ชุดมันไม่ได้พันยาไอ้ที่ที่มันแต่งตัวเหมือนตะปอนน่ะยิงมันมันอยู่ใน
กล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
เหนื่อยเลย